คุณผู้ชมคะเรายังคงติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านในนามฝ่ายไทยนะคะได้ยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการผ่านทางหน่วยงานประสานกัมพูชาถึงผู้ว่าราชการจังหวัดพระตะบองราชอาณาจักรกัมพูชาโดยมีทั้งหนังสือที่ชี้แจงและหนังสือที่ไทยปฏิเสธการใช้โดรนบินเข้าไปในเขตของกัมพูชารวมไปถึงหนังสือประท้วงกรณีโดรนจากฝั่งกัมพูชาบินล้ำเข้ามาในฝั่งไทย วันนี้หน่วยประสานงานชายแดนประจำพื้นที่จันทบุรีสำนักงานประสานงานชายแดนไทยกัมพูชากองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดโดยหัวหน้าหน่วยประสานงานชายแดนได้นำหนังสือสองฉบับจากทางการไทยยื่นต่อฝ่ายกัมพูชาผ่านหน่วยประสานงานกัมพูชาไทยประจำช่องโดงหนังสือฉบับแรกนะคะเป็นหนังสือชี้แจงกรณีที่ฝ่ายกัมพูชาระบุว่ามีการปฏิบัติการบินโดรนจากฝั่งไทยเข้าไปในเขตกัมพูชาซึ่งฝ่ายไทยยืนยันว่าไม่มีการนำโดรนบินหรือว่ากระทำใดๆตามที่ได้มีการกล่าวอ้าง ส่วนหนังสือฉบับที่สองค่ะเป็นหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการกรณีการตรวจพบการบินโดรนของอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนจากฝั่งกัมพูชาราชอาณาจักรกัมพูชาล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของราชอาณาจักรไทยหนังสือทั้งสองฉบับนะคะถูกส่งถึงนายคงยัดลวงประธานช่องโดงนะคะที่เป็นผู้รับมอบรวมไปถึงในระหว่างของขั้นตอนการยื่นหนังสือค่ะฝ่ายกัมพูชาโดยหน่วยงานประสานกัมพูชาไทยได้มอบหนังสืออีกฉบับจากผู้ว่าราชการจังหวัดพระตะบองส่งกลับมายังผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีแต่ว่าไม่ได้ระบุถึงเนื้อหาชัดเจนถึงประเด็นใดเป็นพิเศษซึ่งหน่วยงานประสานทั้งสองฝ่ายนะคะยังคงทำหน้าที่เป็นกลไกหลักในการรักษาความสัมพันธ์และลดความตรึงเครียดตามแนวชายแดนระหว่างสองประเทศ